พี่คะพี่คะพอดีเตียงเนี้ยค่ะมีออเดอร์พ่นยาเป็นซิลิไทด์สี่พับเป็น บี ไอ ดี ค่ะน้องไม่รู้ว่ามันพ่นยังไงคะ
อ๋อ น้องข้าวฟ่าง เนี่ยนะคะก็คืออาจารย์สั่งยานะคะซีรีไทด์สี่พับ บี ไอ ดี ใช่ไหมคะอ่าอันนี้มันจะเป็นพ่นยาแบบแบบ เอ็ม ดี ไอ มันจะไม่ได้พ่นยาเหมือนพ่นปกตินะคะ
อืม
อันนี้ก็คืออ่าเราจะต้องอ่ายาที่พ่นนะคะมันจะมีสองแบบเนาะมันก็จะมีแบบที่เป็น counter dose นะคะ แบบนี้เนาะแล้วก็แบบธรรมดาจะไม่มี
อืม
counter dose นะน้องฟ้าง แต่ถ้าเวลาที่คนไข้เนี่ยยังไม่เคยพ่นยาใช่ไหมคะ น้องฟ้างจะต้องไปเบิก เซตพ่นยา เอ็ม ดี ไอ ที่จ่ายกลาง แล้วเขาจะจ่ายมาเป็นแบบนี้ มีแค่แบบนี้มาเนาะส่วนแล้วทีนี้มีแค่ตัวนี้ถ้าเป็นแบบ counter dose เราจะไม่สามารถพ่นได้เนาะ เพราะว่ามันจะไม่มีรูที่จะเสียบได้เนาะ เสร็จแล้วเราจะต้องไปขออะแดปเตอร์นะคะนี่จะเป็นอะแดปเตอร์จากห้องยากับพี่เภสัชนะคะ เนี่ยเราจะต้องมาต่อตรงนี้เนาะฟ้าง ต่อตรงนี้เสร็จแล้วอ่าเราจะได้มันมันจะได้เข้ากับแบบที่เป็น counter dose ได้ แต่ถ้าแต่ถ้ามันเป็นยาพ่นซีรีไทด์แบบธรรมดา มันก็จะเป็นแบบ แบบนี้มันจะสามารถเสียบแล้วก็กดได้เลยเนาะโอเค นี่นะฟ้างฟ้างทราบไหมว่าเวลาจะต่อ เอ็ม ดี ไอ กับคนไข้จะต้องต่อยังไง
ไม่ทราบเลยค่ะ
อ๋อ นี่นะ เวลาเราจะต่อ เอ็ม ดี ไอ ต่อเข้ากับตัวคนไข้เนาะ เราจะต้องดูที่ ventilator ของเราเนาะ นี่เราจะต้องต่อจากขาเข้าคนไข้ ซึ่งดูจากตรงหม้อน้ำตัวนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนี่จะเป็นขาเข้าขาเข้าหาคนไข้เนาะ จะเป็นสายนี้เข้าหาคนไข้
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ
ไล่มาปุ๊บ
จะเป็นใช่ค่ะน้องข้าวฟ่างหลังจากที่เราต่อ เอ็ม ดี ไอ กับคนไข้เสร็จแล้วนะคะอ่าเราจะอ่าก่อนที่เราจะพ่นยาคนไข้ทุกครั้งเราจะต้อง suction เสมอนะคะ ทุกครั้งเสมอนะอ่าเสร็จแล้วน้องข้าวฟ่างหยิบยามาเลยค่ะ
ก็คือ
เขย่าประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะคะขณะที่ขณะที่เราก่อนที่เราจะพ่นถ้าในคนไข้ที่รู้สึกตัวรู้ตัวรู้เรื่องนะคะ เราสามารถอบอกคนไข้ว่าในขณะที่เราบีบค่ะบีบหนึ่งบีบให้คนไข้หายใจเข้า น้องข้าวฟ่างลองบอกคนไข้
หายใจเข้าค่ะ
แล้วก็บีบค่ะอันนี้จะเป็นโดสที่หนึ่งหนึ่งพับนะคะ ถ้าน้องข้าวฟ่างจะจะจะโดสที่สองน้องข้าวฟ่างจะต้องรอสิบห้าวินาทีเสมอนะคะ
ก็
เสร็จเสร็จแล้วก็แค่เราเราก็สามารถถอดยาค่ะ เก็บไว้ในกล่องได้เหมือนเดิม
ที่คนไข้ไม่
ส่วนไม่รู้สึกตัวไม่สามารถทำตามคำบอกได้นะคะน้องข้าวฟ่าง เวลาเราพ่นยา เอ็ม ดี ไอ เราจะสามารถดูที่กราฟที่หน้าจอ ventilator ได้เลยนะคะ ซึ่งจังหวะการหายหายใจเข้าของคนไข้ก็คือจะเป็นจังหวะตรงนี้ค่ะ ตรงจังหวะหายใจเข้า จะเริ่มอันนี้จะเป็นการเริ่มหายใจเข้าของคนไข้ อันนี้จะเป็นการหายเข้าเริ่มต้น ส่วนสูงสุดของการหายใจก็คือตรงนี้ค่ะ จะเป็นกราฟเนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหายใจออก อันนี้ก็จะเป็น
พี่คะ แย่แล้วอาจารย์อ่ะสั่งพ่นยาพ่นตัวใหม่ค่ะเป็นสไปโรโต้ค่ะพ่นยังไงคะ
อ๋อฟางไม่ยากเลย หลักการเดียวกัน แต่ก่อนอื่นฟางจะต้องไปเบิกอ่าเซตพ่นยาแบบที่จะพ่นกับสไปโรโต้ที่จ่ายกลางก่อนนะฟางเซตตัวนี้มันจะชื่อว่า อาร์ ที ซี แต่ว่าอ่าถ้าถ้าโทรไปขอจ่ายกลางเราอาจจะใช้บอกเขาว่าเป็นเซตพ่นยาสองทางก็ได้นะฟาง ส่วนยาสไปโรโต้ที่เราได้มามันจะเป็นกล่องเป็นกล่องได้มาเนาะแล้วทีนี้เราอ่ะเราจะต้องผสมยาก่อนเสมอนะคะ
อืม
มันจะได้มาเป็นแบบนี้เป็นคู่กันนะฟาง เวลาผสมนะคะฟางเราก็ต้องถอดตัวนี้ออกเนาะ
อืม
เสร็จแล้วตัวตัวตัวนี้มันจะมีที่เปิดเราก็เปิดตรงนี้ออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเวลาเสียบอย่างนี้เลยนะคะฟาง ง่ายๆเนาะเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นสไปโรโต้นะฟางหลักการต่อก็คือต่อต่อเหมือนกันเลยกับ เอ็ม ดี ไอ เมื่อกี้นี้นะฟางอ่าฟางลองต่อสิ
อ๋อจึ๊บจึ๊บ
เสร็จแล้วเนาะการการใช้ยาสไปโรโต้ครั้งแรกนะคะเราก็จะเราจะกดทิ้งประมาณ สองถึงสาม ครั้งก่อนเสมอนะคะฟางฟางลองซิกดทิ้งก่อนนะ
กดทิ้งก่อน
สามขั้นตอนง่ายนิดเดียวมีอะไรบ้างคะ
หมุนแล้วก็เปิดฝาแล้วก็กดใช่ไหมคะซึ่ง
ค่ะถูกต้องค่ะฟาง
แล้วก็ต่อไปจะใช้กับคนไข้ก็ต้องเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมแล้วก็ แล้วก็เสียบใส่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชึบต้องเสียบให้แน่นๆนะคะ
หลักการก็เหมือนกันนะคะ ก่อนที่น้องที่ที่น้องจะกดนะคะ น้องต้องดูจังหวะการหายใจของคนไข้เหมือนกันค่ะ
แล้วกดใช่ไหมคะ อืม อืมค่ะ
แล้วก็รอทิ้งไว้ สิบห้า วินาทีเหมือนเดิมนะคะ ถึงจะเป็นโดสที่สองได้ค่ะ
ก็หมุน แล้วก็ กดค่ะ พี่จูคะแล้วถ้าเคสที่คนไข้ถอดท่อเครื่องช่วยหายใจแล้ว แล้วทีนี้เราจะย้ายคนไข้ เราจะย้ายคนไข้ออก แล้วการพ่นยาเนี้ยเราจะทำทำยังไงคะ
อ๋อ ก็ฟ้างไม่ยากเลยค่ะ ปรึกษาเภสัชประจำตึกเลยค่ะ
อืม
อ๋อ เดี๋ยวพี่ขอดูออเดอร์ก่อนนะคะ ปกติเราก็จะมีเภสัชประจำตึกอยู่แล้ว ถ้ามีปัญหาเรื่องการใช้ยาอะไรสามารถโทรถามเภสัชปรึกษาเภสัชประจำตึกได้ หรือถ้าไม่มีน้องเภสัชขึ้นมาก็สามารถ notify ที่ห้องยาได้นะคะ อันนี้เคสนี้เป็น Spiolto สี่ puff โอ ดี ในกรณีที่คนไข้ใส่ tube อยู่ปกติเราจะมี double dose จากขนาดยาปกติทั่วไป ถ้า Spiolto double dose ก็จะเป็น สี่ puff โอ ดี แต่ถ้า off tube เมื่อไหร่ step การใช้ยาจะลดลงมาเป็น สอง puff โอ ดี ปกตินะคะ สอง puff โอ ดี ก็เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าลงไปอยู่วอร์ดสามัญคุณหมอก็จะสั่งใช้ คนไข้ก็จะบริหารยาได้ได้เองค่ะ ตัวนี้มันเป็น เอ็ม ดี ไอ ที่เป็นแบบเขาเรียกอะไร เป็น soft mist inhaler ก็คือคนไข้ไม่ต้องใช้แรงเยอะในการพ่น ก็คือพ่นเหมือนกันกับที่น้องบริหารผ่านเครื่อง แต่แค่เราจะบริหารโดยการที่ให้คนไข้อมบริเวณนี้ให้สนิท พร้อมกับกดแล้วก็สูดยาในจังหวะหายใจเข้า จะเป็นสูตรแบบช้าๆลึกๆเหมือนเดิมนะคะ เวลาใช้เราก็แค่บอกคนไข้เหมือนกัน แต่ว่าปกติตอนที่ใช้คนไข้จะไม่ค่อยรู้สึกตัวเนาะ ดังนั้นเราต้องสอนคนไข้ใหม่ เวลาสอนคนไข้เวลาประกอบก็เหมือนกับที่น้องประกอบให้คนไข้เมื่อกี้ แต่เวลาใช้เราต้องสอนเน้นคนไข้ก็คือเปิดเครื่องก่อน มันจะมีสาม step ง่ายๆ หมุน เปิดฝา เราเวลากดพยายามให้ตัวปุ่มกดตรงนี้อยู่ข้างบนนะคะ ให้คนไข้อมปากให้สนิท พร้อมกับกดแล้วก็สูดเข้าช้าๆลึกๆนะคะ แต่เวลาสูดต้องบอกคนไข้ว่าเวลาอมอย่าอมลึกมาก เพราะมันจะมีรูช่องอากาศอยู่ตรงนี้ เวลาอมก็อมแค่นี้แล้วก็กดไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอากาศมันจะไม่ระบายออกนะคะ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้วเวลาดูยาหมดนะคะ ปกติเราต้องสอนคนไข้ดูยาหมดหลอดด้วย ถ้ามันหมดมันจะขึ้นเป็นลูกศรสีแดงตรงนี้นะคะ แบบนี้ก็แปลว่ายาหมด เปลี่ยนหลอดใหม่ได้เลยนะคะ นะคะ ก็จะมีสาม step ก็คือหมุน เปิดฝา แล้วก็กดมันเป็น เอ็ม ดี ไอ เอ็ม ดี ไอ ก็คือยาเป็นละอองนะคะ ถ้าสังเกตดีเราจะเห็นฝอย เป็นละอองยาออกมาแบบนี้ อันนี้เราเรียกว่าเป็น เอ็ม ดี ไอ ละอองยา ดังนั้นละอองยาแบบนี้ เอ็ม ดี ไอ ต้องใช้แรงสูดแบบสูดช้าๆลึกๆ พร้อมกับกั้นหายใจประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีค่ะ